ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง17 มกราคมนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเจ้านี้ครับท่านแบ่งปันแนวทาง บนแบบ3ตัวนะท่าน019 019ครับนะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทาง ชุดบนล่าง2ตัว ก็คลิปหน้าจอนะท่านชุด3ตัวด้วยครับนะ ก็แบ่งปันหลายชุด6 4 6 6 4 4 6 6 1กลับตัวนะท่าน6 8 6 9 6 2 6 5 4 1 4 8 4 9 4 2 4 5 1 8 1 9 1 2 1 5 8 9 8 2 8 5 9 2 9 5 2 5และก็ แบ่งปัน ชุด3ตัว6 4 1 1 8 5 9 5 2 4 1 8 6 5 2 5 7 9ชอบ5 7 9นะ ชุด2ตัวบนล่างก็8 6รอง5 9กลับตัว ชุดบนล่างรอง1991การ1661ต่อไปเจ้านี้ก็แบ่งปันทานหลักร้อยบน2ตัว17นะ17แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็04นะ อดีตที่แล้วก็หลุดนะหลุดไป10หน่วย แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน17 2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับ สำหรับแนวทางข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง จับคู่ต๊ดนะท่านสองเจ้านี้นะ สองเจ้านี้นะท่าน รวมคู่ต๊ด42 43 47 8 2 8 3 8 7 92 93 97ครับท่าน 42 43 47 82 83 87 92 93 97ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับวันนี้ครับนะก็แบ่งปันท่าน 92 48 53 คู่2 4 5 6 9 1 3 3 8 5 3 5 3 6 6 2 3 0 0ก็ขอบคุณอย่างมาก ขอบคุณจริงๆสำหรับแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปเจ้านี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง 6 3 2 5 3 6 6 4 2 3 6 4 2 5 2 6 3 2 3 6 4 2 4 3 5 3 5 4 6 5รวม10ชุดนะท่าน2ตัวแล้วก็4ชุด3ตัวนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ไปต่อกันเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นตัวเดียวล่างเนาะแบ่งปันแนวทาง5ตัวเดียว แบ่งปัน5ตัวเดียวอดีตที่แล้วก็แบ่งปัน9ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงครับนะ ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านเอ้ยเจ้านี้ก็แบ่งปันท่าน9กับ1จับคู่91 90 96 93 94 16 10 0 9 1 6 9 1 3 9 1 6 9 0 390นะท่านก็ขอบคุณมาก ต่อไปเจ้านี้ก็แนวทางคงที่บนแบบ4ตัว4 5 7 9 4 5 7 9นะ อดีตที่แล้วก็4 5 7 8ในถัดใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 7 9แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ก็แบ่งปัน ตัวเดียว4และก็9เนาะ4 9คู่1 4 1 4 4 1 4 9 8นะ4 9 8แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง และก็คู่1 4 4 1ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางชุด3ตัวแนวทางสุดที่1และก็สุดที่2 9 0 4 9 0 3 9 0 2 8 9 4 8 9 3 8 9 2 7 8 4 7 8 3 7 8 2 7 0 4 7 0 3 7 0 2 0 9 5 0 9 6 0 9 7 1 0 5 1 0 6 1 0 7 2 1 5 2 1 6 2 1 7 2 9 5 2 9 6ตามด้วย2 9 7ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ครับท่านจับชุดต๊ดโบนนะท่านนะ48 49 98 99 48 49 98 99 4ชุดนะแบ่งปัน4ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงครับนะ ไปต่อกันใบนี้ครับท่านเจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด3ตัวครับนะ ก็แบ่งปัน8 9 9 8 1 2 9 9 9 9 1 2 8 9 9 8 1 2 9 9 9 9 1 2ดึง9ตัวเดียว เป็นแนวทาง ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับแนวทางข้อมูลที่แบ่งปันต่อไปครับใบนี้จุดนี้ก็แบ่งปันทานดับบน0 1 2 5 6แล้วก็แนวทางเด่นบน3 4 7 8 9ดับ5ตัวเหลือ5ตัวจับชน3ตัวตรงโต๊ด3 4 7 3 4 8 3 4 9 3 7 8 3 7 9 3 8 9 4 7 8 4 7 9 4 8 9 7 8 9ต่อไปครับเจ้านี้ก็เป็นแนวทางบนล่าง 0 2 0 3 0 05 25 26 27 28 29 35 36 37 38 39 กัน 70 48 49 ครับนะ ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะเณรแก้ว แนวทางดับคู่ล่างนะดับคู่ล่าง 0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 5 5 6 4 7 3 8 2 9 1 0 4 1 3 2 2 3 1 4 0 5 9 6 8 7 7 8 6 9 5ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจไปต่อกันเจ้านี้ เจ้านี้ก็แบ่งปัน2เที่ยวนะแนวทาง บน อดีตที่แล้ว4 4 และก็3 4 5ชน4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียว8 9 0ชน9นะชน9ไปต่อกันใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางสิงห์ แบ่งปันทางสรุปบน2 1 3 1 6 1 9 1 2 3 6 2 9 2 3 9 6 9รวม6คู่นะท่านรวม6คู่เป็นท่าน ก็ขอบคุณอย่างแรงครับนะ ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ครับนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปก็ขอสวัสดีครับ